สวัสดีครับมาพบกับผมอีกครั้งใน Minecraft ครับ อันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟห้องเต้นะครับ วันนี้จะมา
จะมาทดสอบอีกรถได้นะ
ครับฟลอริดาแล้วก็ทำไปเรื่อยเปื่อยครับอันหนึ่งใส่ของก่อน
เสียงเป็นคืน
นั่งมันดังเลยด้วยอย่าเพิ่งเสก
เสียงซอมบี้
เอ้าเนื้อเน่ามาจากไหนเนี่ย มาเตรียมพร้อมแล้ว ซอมบี้กระจาย เฮ้ยซอมบี้กระจายโอ้โห ยิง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 ก่อนยิงก่อนนี่ ไอ้เนี่ยมาฟันโลด้ากันฟันโลด้ากัน
อ้าว
ฟันโล ด้าตูมบอย โอ้ซอมบี้กระจายหายกันเป็นวงเลย ไปทะโล เอ้ยไม่โดน โอ้โอ้เต็มเต็ม
อ้าวพิมพ์ผิดอีกแล้ว
โอ้ยมันเราได้แล้วของกูแรงมากเลยอ่ะ
โอ้ขุดหลุมแล้วก็เอาซอมบี้ใส่แล้ว
คนรู้ว่าซอมบี้ใส่ ตาม ตีมัน ตีไม่ได้ไหมตีไม่ได้ก็ยิง ตีไม่ได้ก็ยิง อันนี้เป็นของอัปเกรดของอัปเกรดทุกอย่างเวล127นะครับ
ไอเตา
สังเกตว่ามันเวล127อันทุกอันเลย
จ้า
โอ้โหลอยได้ซอมบี้ลอยได้เฮ้ยมึงลองขังหน่อยดิมันเกะกะมากเลยอะพอมันตอนมันกระโดดมา อ้าวหาย ไปไหนวะ อ๋อมันทำให้มันกลับมาใหม่ เฮ้ยแหละ
อย่าพึ่ง
ซอมบี้ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งฟัดโลด้ากำลังพิมพ์
เฮ้ยเดี๋ยว
ฟัด โล ดาอ้าวฟัดโลด้าไม่ทันฟัดโลด้าเลย โอ้โห มากูแต่ที่กู เฮ้ยอย่าฟัดโลด้าเดี๋ยวกูฟัดโลด้าเอง เฮ้ยบอกว่าอย่าฟัดโลด้าฟัดโลด้าเอง ยังฟัดโลด้าไม่ทันเลยเอ้ยเสียงอะไรวะ เสียงตัวอะไรเมื่อกี้ กลับมาอีกครั้งแล้ว ไอเต้ ไอเต้ มีเสียงเบาเลยวะ โอ้ฟักกิ้งเลย ฟัก
อ้าวพิมพ์ผิด
จีด้วย ไอ้ นี่แน่คิวเลย เฮ้ยฟันลาซอมบี้ ซอมบี้เอ้ยมาเลยฟันโลด้าซอมบี้ ฟันโล ด้าอ้าวมันไปแล้วนี่หว่าเฮ้ยฟันโลด้าเลยของหายด้วยอ๋อ โคตร ไปดูเลยโคตรไกลเลย ไปไหนน่ะ ไปไหนน่ะเฮ้ยจะฟันโลด้าใส่ ไอฮีโร่บายเหรอ
นะ
จะฟันโลด้าใส่ฮีโร่บายเหรอ
เออลองไหม มึงทำแล้วกันมึงทำมึงชา
จะลองจริง เดี๋ยวมาที่โซนทัดก่อน
ที่นี่
ตรงเนี้ยตรงนี้มาตรงนี้ดิ
มึงวางแล้วกัน
ตรงเนี้ยเอา redstone
กูขี้เกียจเอาของออกมา
มึงเอา redstone touch ดิ เสกไม่ได้ยังไม่ได้เคลียร์ที กูขี้เกียจเคลียร์ทีด้วย
อ้าว แป๊บหนึ่ง
วางแล้วหนึ่งอะ
มอสโตนอยู่ไหนวะ
moss stone อยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ไหน ในสโตนครับ แล้วก็
Netherrack Nether rock
เรื่องไหนมีแล้ว
กูจะก็มึงจะทุบออกไปไง
ไอ้เหี้ย วางบล็อกทองนี้
มึงเอาว่า
มึงมาวาง
<laughs>
เอาเด็กก็แตกมาดิ
Netherrack เอง
ขี้เกียจเสก
โอเคกูก็ขี้เกียจเสกอ่ะก็ได้ เดี๋ยวว่า netherrack แต่กูจุดเอง เยี่ย แป๊บนึง บินไม่ได้อะ FLY ชิงบินได้แล้วฮ่าฮ่าจุดเองเร็ว เหลวฝั่งหนึ่ง
ลูกน้ำลายไหลนี่มันไม้ม้วนหรือไม้มะลาย
น้ำลายก็น้ำลายไงแม่
ลายไหลอะคำว่าไหล
ก็ไหลเหรอไหล
ไม้มาลายหรือไม้ม้วน
ไม้มาลาย
ไม้มาลายอ่ะไม่ใช่ไม้ม้วนไง
จะดีดโอพีกูทำไม
อ๋อก็ลุยฮีโร่บายแบบ
ไอ้เหี้ยตก
ใช้โหมด survival ไง เฮ้ยมึงวางบล็อกทองดิ
เหี้ย ไม่ กูจมลาวาจะตายแล้วทีพีไปหน่อย
ดูดิ เอาบล็อกทองมา
อะไรยังไม่ได้เสกเลยเสกไม่ทันดีดโอพีก่อน
เออภาค1
มันต้องกิฟเหรอไม่เอามาจากอะไรทูมินี่เลยไอ้ทูมินี่ก็เสกไม่ได้ลืมไป
นี่ปุ๊บ
วาง redstone touch เลย
เฮ้ย
บอกให้วาง redstone touch ก่อน
เฮ้ยยังไม่ได้วาง redstone torch อีกอันเลย มันมาแล้ว ข้างหลังมึงอ่ะ
ไหนวะเอีย เอีย ยิงแหลกอยู่
อ้าวไอ้มีแล้ว
โอ้ช่วยด้วย
เฮ้ยแต่ว่าข้างหลัง
ช่วยด้วย โอ
มันไปนู่นแล้ว
้ เอือเจ็บปวดมันอยู่ไหนแล้ว โอ้ยน้ำเนี่ย
มัน มานี่มันจะ
กูจะลงน้ำ แหลกแหลกแหลกจัด ไปทะเลาะฝนตกเย่ฝนตกพอดี กูปิวเองเลยเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ทะเล
ใกล้ตายแล้ว อะไรวะเจอตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรตี
เฮ้ยก็ไป อ้าวหายไปไหน
เอ้ยเมื่อกี้ใครยิงธนูมา
จะใช้หมักนี่
เมื่อกี้ใครยิง โอ้ creeper skeleton creeper ยิง creeper ก่อน เฮ้ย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  เออ แข่งด้วยจริงๆชีวิตนี้
มาช่วยกันหน่อยดิ
เฮ้ยเจอซอมบี้เจอซอมบี้ ซอมบี้ตุ๋ยเอ้าวไม่โดน ชิบหายแล้วไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
มันหายไปไหน
skeleton ใช่ไหม skeleton ใช่ไหม skeleton เหรอมึงปรับฝนตกไอ้ดิมันแหลกมาก ไปอ้าวเอ้ยอยู่ดีกระเด็นมานี่เลย เฮ้ยกระเด็นโคตรไกลเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยกูจะตกลาวาอีกแล้วกูตกอีกแล้ว จะตกลาวาอีกแล้ว ชีวิตกูช่างโชคร้ายจริงๆน้ำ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 โอ้เราจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ